จะไม่มีวิกฤตการณ์ใดคงอยู่ยืนยาวตลอดกาล ฟ้าที่มีเมฆดำปิดกั้น แต่ตะวันยังส่องแสง
ที่ด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศท่าอากาศยานอุบลราชธานีนะครับ เราทำการตรวจคัดกรอง ผู้เดินทางทุกรายนะครับ ที่เดินทางมาจากต่างพื้นที่ โดยเฉพาะมาจากกรุงเทพมหานคร แล้วก็จังหวัดในเขตปริมณฑล รวมทั้งจังหวัดที่มีความเสี่ยงสูง ตามประกาศของกรมควบคุมโรคนะครับ สรุปแล้วว่าก็ทุกพื้นที่ในประเทศไทยนะ <laughs> ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงนะครับ ทั้งนี้ก็เนื่องจากว่าที่อุบลราชธานีของเรานี้ ไม่ปรากฏมีผู้ป่วยเพิ่มมาเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ ก็เราจึงป้องกันคนที่มาจากด้านนอกนะ เพื่อจะได้ไม่นำเชื้อเข้าสู่จังหวัดของเราตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ครับ ซึ่งได้ให้ทำการ ตรวจคัดกรองเข้มในกรณีผู้เดินทางเข้ามาทุกรายนะครับ ซึ่งลงทางจากเครื่องมานะครับ เราก็จะมีการให้บันทึก ในการสุขภาพ อย่างเช่นว่าเรียกกแปดนะครับ ทุกคนจะต้องทำการบันทึก ว่าสุขภาพของตัวเองเป็นยังไง เจ็บไข้ได้ป่วยปวดหัวตัวร้อน หรือพักอยู่ที่ไหนใน สิบสี่ วันที่ผ่านมา และนับจากวันนี้ไป สิบสี่ วันข้างหน้าจะพักอยู่ที่ไหน เพื่อเป็นการติดตาม ซึ่งกันและกันนะครับว่าเออไปพักที่ไหนเจ้าหน้าที่เราก็จะได้ไปติดตามเยี่ยมเยียนนะ การรายงานตัวนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ก็จะมีการบันทึกทางด้านแอปพลิเคชัน เราใช้เทคโนโลยี เป็นการควบคุมกำกับผู้เดินทางทุกคนนะครับ สมัยก่อนนี้เราก็เป็นการไปเยี่ยมถึงบ้านทุกราย เดี๋ยวนี้เราใช้เทคโนโลยี ใช้โทรศัพท์เป็นการรายงานผลรายงานสุขภาพของตนเองที่อยู่ที่บ้านนะครับ เป็นเวลา สิบสี่ วันเนี่ย จึงให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านนี่มาทำการโหลดแอปพลิเคชัน เรียกว่า เอ โอ ที Airport นะ ซึ่งเป็นแนวทางนโยบายของกรมควบคุมโรคนะ ที่ให้ผู้เดินทางทุกราย ไม่ว่าจะมาจากต่างประเทศหรือว่ามาจากภายในประเทศ ก็ทำการลงรายละเอียดตรงนั้นนะครับ เพื่อรายงานสุขภาพของตนเองทุกวัน นะแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยก็จะมาในการ ทำบันทึกรายงานว่าเออ ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้หรือไม่ นะครับ ถ้าเมื่อทำบันทึกรายงานลงไปแล้วเนี่ยมันก็จะแจ้งมาที่ส่วนกลาง ทางแอดมินก็จะดูแลท่านได้นะ นี่เป็นการควบคุมกำกับ รายงานสุขภาพของผู้เดินทางจากบ้านนะครับ ไม่ต้องมารายงานที่ กับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทุกวันนะ เป็นการอำนวยความสะดวกครับผม แบบรายการต่อแปดนี่ครับคือแบบ แบบสำรวจคุณภาพของสุขภาพของแต่ละคนนะครับที่เดินทางมานะ ก็ว่าเขาอยู่ที่ไหนพักอยู่ที่ไหน มาจากจังหวัดอะไรนะแล้วหลังจากนี้ไปจะไปพักอยู่ที่ไหนแล้วก็มีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยปวดหัวตัวร้อนในระหว่างเดินทางหรือไม่นะครับเราก็จะให้ทุกคนนี่ลงรายละเอียดไว้ ซึ่งแบบตัวนี้ก็จะเป็นแบบสากลที่ใช้กันทั่วโลกในระหว่างนักเดินทางผ่านสนามบินนะครับ หรือว่าด่านต่างๆก็จะใช้ตัวนี้อยู่ พอมาถึงตัวนี้ปั๊บนะครับ เราก็จะคัดเลือก ว่าเขามาจากพื้นที่ไหน จากตำบลอะไรจากจังหวัดอะไรนะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการแจ้งรายละเอียดตัวนี้ไปให้ แต่ละตำบลแต่ละพื้นที่ได้รับทราบ ว่าลูกบ้านของท่านมาจากพื้นที่ต่างๆให้ดูแลต่อนะก็จะไปสอดส่องดูแลไป เยี่ยมไปกักกันไปอะไรก็แล้วแต่เจ้าพนักงานในท้องถิ่นนั้นๆจะพิจารณาอีกทีนะครับ ถ้าคนไหนมีอาการมีไข้เล็กน้อยนี่เราก็จะมาร์กไว้หัวกระดาษว่าเออมีไข้ ให้ดูแลเป็นกรณีพิเศษ นะครับ ถ้าส่วนคนไหนมีไข้ปั๊บ ถ้าเข้าข่ายต้องเฝ้าระวังเราก็จะส่งไปที่ตรวจที่โรงพยาบาลสนาม ที่อุบลราชธานีนะฮะ
จุดคัดกรองเจอโรคไหม ตรวจเจอผู้ติดเชื้อ
ที่ผ่านมานะตั้งแต่เราเริ่มตั้งด่านมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะครับ ก็จะปรากฏว่ามีผู้เดินทางที่เดินทางผ่านของเรานี่ แสนกว่าคนนะครับ ในจำนวนแสนกว่าคนนี้นะครับก็จะมีผู้ป่วยที่เรา สัมผัสได้นะครับที่เรา เฝ้าระวังได้อยู่ที่ห้ารายนะครับในห้ารายนี้ถึงจะไม่มีอาการล่วงหน้า แต่ก็มีมาจากพื้นที่เสี่ยงแล้วก็มีอาการ แสดงเบื้องต้นให้เราเห็นนะแล้วก็ให้การป้องกันให้คำแนะนำในการป้องกัน เพื่อไม่เป็นการเผยแพร่แพร่โรคสู่สาธารณะหรือว่าญาติพี่น้องนะก็เป็นการได้ผลนะครับคือห้ารายล่าสุดท้ายเนี่ยไม่มีผู้สัมผัสร่วมแม้แต่รายเดียวนะครับก็เป็นการ ให้คำแนะนำล่วงหน้านะฮะ เราเราตรวจวัดคนไข้ก่อนที่จะไข้ ส่วนคนเป็นไข้นั้นส่วนใหญ่จะเห็น อ่าที่เราตรวจตัวนี้ก็คือ หาคนที่กำลังจะไข้เพื่อให้การป้องกันล่วงหน้าครับผม ก็ฝากด้วยนะครับก็ ช่วยเผยแพร่กิจกรรมตัวนี้แล้วก็ ขออภัยในความไม่สะดวกนะครับบางทีอาจจะล่าช้าผู้เดินทาง ก็เข้าใจนะครับเดินทางมาบางทีก็ต้องการความเร่งด่วน แต่ในเมื่อเป็นระเบียบที่ทางราชการกำหนดเป็นการเฝ้าระวังร่วมกันนะครับของชาวอุบลเรานะครับ ถึงแม้มาตรการอื่นจะเริ่มผ่อนคลายลงบ้างนะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะแต่ในเรื่องของการตรวจคัดกรองนี่ นโยบายท่านผู้ว่าการจังหวัดก็ยังให้เข้มข้นเหมือนเดิมครับผม
ขอบคุณมาก
ครับ
หากทุกดวงใจ เป็นดังเช่นดวงตะวัน จะกี่วิกฤตการณ์ จะผ่านจะพ้นไปได้ หากทุกดวงใจ สั่งกายทำหน้าที่ตน วิกฤตดังฟ้ามืดมน จะเปลี่ยนฟ้าให้สดใส จะไม่มีวิกฤตการณ์ใดคงอยู่ยืนยาวตลอดกาล ฟ้าที่มีเมฆดำปิดกั้น แต่ตะวันยังส่องแสง ฟ้าที่มีเมฆดำปิดกั้น แต่ตะวันยังส่องแสง